มีเงินเขานับเป็นน้อง มีทองเขานับเป็นพี่นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม Big Gun Funny Channel ครับ วันนี้นะครับผมมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะฮะในการที่จะนำทองคำของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะครับจากที่มันเคยมีคราบไคลนะฮะหรือว่าแบบทองมันเริ่มดำแล้วนะฮะหรือว่ามันติดแป้งติดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับจะทำให้มันทองของเราเนี่ยสดใสเหมือนกับซื้อใหม่เลยนะฮะโดยที่ใช้สี่ขั้นตอนง่ายๆนะฮะเพื่อนๆสามารถทำได้เองง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวมีสี่ขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยนำน้ำสะอาดใส่ภาชนะนะครับที่เราจะล้างทองของเพื่อนๆเนี่ยเตรียมไว้นะครับก็ประมาณสักขนาดนี้ก็ได้นะฮะขั้นตอนที่สองก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับนำ น้ำยาล้างจานธรรมดานี่แหละครับผม บีบใส่ไปนะฮะ อ่านะครับพอบีบใส่เรียบร้อยนะครับผมก็ให้เพื่อนๆเนี่ยคน ให้มันเกิดฟองนะครับ อ่าเมื่อเกิดฟองเรียบร้อยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเลยนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ย นำทองคำของเพื่อนๆนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยนะครับนี่อ่า จุ่มลงไปเลยนะครับ หรือว่าสร้อยข้อมือก็ได้นะครับนี่ที่เราจะล้างให้มัน ดูสภาพตอนนี้ก็ค่อนข้างจะดำนะฮะผ่านการใช้งานมานะครับ เนี่ยฮะดูเนี่ยค่อนข้างที่จะดำนะครับ บางคนเหงื่อเหงื่อก็เรียกเหงื่อเค็มนะฮะใส่ทองก็จะดำนะครับ เนี่ยล้างให้หมดเลยเนี่ยนะครับแปรงผมด้วยนี่ นี่นะครับ นำใส่ อ่าเนี่ยที่เราผสมน้ำ น้ำยาล้างจานไว้เนี่ยนะครับผม ต่อไปขั้นตอนที่สามครับผมนี่ ให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมน้ำนะฮะน้ำต้มให้เดือดเลยเนี่ยนะครับผม เทใส่ลงไปเลยนะครับผมเนี่ยอ่าเทใส่ลงไปเลย เนี่ยโอ้ยน้ำร้อนเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆรอประมาณห้านาทีนะครับแต่ช่วงนี้อย่าเอามือไปจุ่มนะนะเพราะว่าน้ำร้อนนะครับผมเอาละรอกันห้านาทีครับ ครับเพื่อนพอน้ำมันเย็นแล้วนะครับผม ก็ขั้นตอนที่สามเลยนะฮะ ยังร้อนๆอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ยังไม่เย็นสักทีเดียวให้เพื่อนๆเนี่ยนำแปรงสีฟันนะฮะแปรงสีฟันที่ใช้แล้วนะเก่าๆขนนิ่มๆแล้วเนี่ยนะครับเน้นย้ำนะเอาแปรงที่เก่าๆแล้วนะครับมันจะทำให้ทองของเราเนี่ยนะครับไม่เป็นรอยนะครับอ่าเพื่อนๆก็มาขัดเลยครับ นี่ เอาละนี่ฮะ เนี่ยแปรงแบบนี้ครับ แปรงเบาๆแบบนี้ครับ อ่าแปรงข้างหน้าข้างหลังเลยนะฮะ เนี่ยครับ ก็ให้เพื่อนๆใช้แปรงสีฟันนะฮะที่นิ่มๆนะครับผม ที่ใช้แล้วที่เพื่อนๆแบบไม่ใช้แล้วเก่าๆเนี่ยนะครับ เพราะถ้าเป็นแปรงใหม่ๆเลยบางบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยมันแปรงเนื้อไอ้ขนมันแข็งนะฮะมันอาจจะทำให้ทองของเพื่อนเป็นรอยได้นะครับ นี่ผมก็แปรงแบบเบาๆนะฮะ อืม ทำทุกเส้นเลยครับเหมือนกันครับผม นะค่อยๆแปรงเลยนะครับ นี่ครับหรือแม้แต่แหวนก็ได้นะครับเนี่ยแหวน แหวนของผมนะครับ แปรงไว้นะครับ นะครับทุกซอกทุกมุมเลยฮะเพื่อน อย่างบางทีเศษแป้งเศษ อะไรต่างๆที่เราใช้ทุกวันนะฮะมันก็ ทำให้ทองของเราเนี่ยดำนะฮะ เก่า ไม่สวยงามนะครับ หลังจากนั้นนะฮะก็ให้เพื่อนๆนำน้ำสะอาดมาล้างอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ เอาละหลังจากที่เราขัดกันไปแล้วนะครับ ก็ล้างน้ำเปล่านี่นะครับผมอีกครั้งหนึ่ง เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนี่นะครับผลงานนะฮะหลังจากที่เราล้างมาเรียบร้อยเป็นไงฮะ สดใสแวววาวเลยนะครับผมเหมือนได้ทองใหม่ใส่อีกครั้งหนึ่งเลยนะฮะขั้นตอนที่สี่นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนำผ้าสะอาดมาเช็ดให้เรียบร้อยนะฮะ เอาไดร์เป่าให้แห้งนะครับเป็นไงฮะผลงานของเรา เหมือนกับได้ทองใหม่ไปใส่อีกครั้งนึงนะครับสวยงามมากๆเลยครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่ไม่พลาดชมสาระดีๆในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้นะฮะ big gun funny ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับผม